สวัสดีครับคลิปนี้อาจารย์อาริกาโตะโอบันยากิก็จะพาพี่น้องทุกคนมาทำขนมครกญี่ปุ่นโอบันยากิกับทำไทยากินะครับอ่า อ่าอันนี้ติดเตาสองอย่างอ่าถ้าเราทำขายเนี่ยเราสามารถทำ ร้านเดียวเนี่ยเราสามารถมีสินค้าสองอย่างเลยเลยก็ได้นะครับ แบบเนี้ย ทำก็ ง่ายๆครับเตาอย่างละตัวหรือถ้าหลายตัว อ่าก็จะทันลูกค้า อันนี้เราจะมาทำโอบันยากิก่อนนะครับนี่ นี่โอบันยากิตัวนี้ จะหยอดลงก่อน จะหยอด จะหยอดลงแบบนี้ครับโอบันยากิแล้วก็ใส่ไส้ ใส่ไส้แล้วก็พอขนมฟูขึ้น ฟูขึ้นเริ่มเริ่มจะแห้งแป้งฟูขึ้น แล้วก็เราจะแกะมาประกบกันฝั่งนี้หยอดฝั่งนี้อีกสิบชิ้นเหมือนกัน นี่แบบนี้ครับการทำโอบันยากิทีนี้ ฝั่งฝั่งนี้จะเป็น ไทยากินะครับวันวันนี้เราไม่ได้ใช้แปรงมา เอาช้อนแทนก็ได้แตะเลยมา ตัวนี้จะเป็นแป้งไทยากินะครับ แบบนี้เราก็หยอดลงไปแบบนี้ครับ ใส่ไส้ ชุดนี้จะใส่ไส้ปึ๊บ แป้งหมดเหยือกพอดี ทำไปแล้วชุดหนึ่งเมื่อกี้ อ่า ตัวนี้ อ่าทีนี้เราก็จะมา มาดูฝั่งที่ไทยากิ ฝั่งที่โอบันยากิก่อนนะครับเนี่ยเราหยอดลง ความจริงเราจะใส่ไส้ตรงนี้เลยก็ได้ แล้วก็แจะมาประกบฝั่งนี้ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น เราจะเปลี่ยนเป็น ทำฝั่งนี้เป็นฝาก็ได้ เราใช้ช้อนละเลงก่อน ปึ๊บ ใช้ช้อนละเลงปึ๊บนี่ นี่แล้วเดี๋ยวเอาก้นช้อนนี่ครับกดลงละเลงปั๊บขนมก็จะเต็มพิมพ์อย่างดีเลย เราสามารถทำไปได้ทั้งสองอย่าง ทีนี้เราก็ เราก็จะมาหยอดฝั่งนี้แล้วก็แจะฝั่งนี้มาประกบกัน เรามาดูฝั่งนี้ก่อนครับทำไทยากิ ทำไทยากินี่เราก็สามารถ นี่ นี่ ปึ๊บนี่ ปึ๊บอ่าแบบนี้ แบบนี้ลงไปเลยครับผมอันนี้อันนี้คือไทยากิครับน้องๆ นี่ ปึ๊บลงไปเลยแบบนี้ ทำสองอย่าง จึ๊บนี่ เราแกะลงไปแบบนี้ วางไว้ก่อน พอแห้งระดับหนึ่งแล้วก็จะแกะ แล้วก็จะหยอดฝั่งนี้อีกห้าอัน หกตัวครับหกตัวแล้วก็มาประกบกัน แล้วหันมาฝั่ง โอบันยากิก่อน วันนี้สาธิตของน้อง สาธิตให้น้องๆชมทั้งสองอย่าง ตัวนี้เราก็จะใส่ไส้ได้เลยครับผม อีกสักครู่เราก็ใส่ไส้ เราจะหันมาทาง ไทยากิก่อนนี่ ฝั่งนี้แล้ว ปึ๊บ ฝั่งไทยากิเราก็จะ หยอดทางนี้อีกหกตัวนะครับ หกตัวแล้วก็ เอาฝานี้คว่ำมาประกบกัน มาเราจะมาทางนี้ต่อนะครับมาทางไทยากิเราก็จะหยอด อีกฝาหนึ่งฝั่งนี้หกตัว หกฝา จึ๊บนี่ แล้วขึ้นก่อนให้ฟูขึ้นมาก่อน แป้งเขาจะไม่ไหลไหลลงที่นี่ถ้าถ้าประกบลงทันทีเนี่ยตอนนี้แป้งจะไหลลง ไหลลงเลยให้แป้งฟูขึ้น และจับตัวกันดีก่อน แดงนะครับตรงนี้ น้องๆปึ๊บ ปึ๊บ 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 ใส่ไส้ถั่วแดง อืม ใส่ไส้ถั่วแดงลงไปนะครับทีนี้นะ เนี่ยเราใส่ไส้ เราไม่ใส่ทันทีเราอ่าถ้าแป้ง แห้งขึ้นมาสักหน่อยแป้งขึ้นมาฟูขึ้นมาสักหน่อยเราค่อยใส่ไส้ก็ได้ เราใช้ช้อนละเลง นี่แบบนี้ปึ๊บแบบนี้ แบบนี้นั่น วันวันนี้ทำไส้เดียว ไส้ถั่วแดง เราอันนี้ใส่พอสมดุลกับอ่าพิมพ์ขนมของเราพิมพ์ขนมหกเซน แป้งฟูขึ้นระดับหนึ่งเราก็จะ เราก็จะจะยกประกบกันนะครับแบบนี้จึ๊บแบบนี้ นี่ ปัด นี่ นี่ โอบันยากินี่ ปึ๊บนี่ อ่าเครื่องเครื่องมือเหมือนคุณหมอเลยเนี่ย แล้วก็แกะประกบกันอย่างนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้ปึ๊บ แกะประกบลงแบบนี้ ขนมก็จะได้พอดีเลยครับผม ปึ๊บ น่า พอได้ประกบกันแล้วเราก็จะใช้ฝา ฝาถาดที่เราดัดแปลงมาใช้ปิดขนมขนมก็จะได้นุ่มอบแล้วก็ไฟเกรียมหน่อย นี่ ปรับไฟเกรียมหน่อย ฝั่งนี้